สามอันดับตัวละครผู้หญิง ที่จุกตึงที่สุดในเกม Dead by Daylight อันดับที่สามแนนซี่ทำไมผมถึงเอาแนนซี่มาไว้อันดับที่ สาม นั่นก็คือแนนซี่นะครับ เวลาผมวิ่งนะ ผมรู้สึกว่าตัวพลิ้วแปลกๆ เหมือนวิ่งไว แต่จริงๆ แล้วผมคิดเองแน่นอนครับความคิดเห็นส่วนตัว แล้วเวลาผมวนรอบไม้นะฮะ ผมจะค่อนข้างมีความมั่นใจเลยว่าไม่เสียรอบแน่ๆแอนิเมชันในการวิ่งค่อนข้างจะเอื้ออำนวยต่อการวนหรือการจูงมากๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อันดับที่สองลอรี่สโตดอย่างที่บอกครับเหมือนแนนซี่เลย ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจในการวนหรือว่าการจูกสำหรับเจ้าตัวลอรี่สโตดและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวละครนี้ ถ้าเพื่อนๆซื้อมาก็จะได้ perk แทงหลังมาด้วยการ killer ซ้ำนะฮะ perk ดีจัดๆเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งเนียคลาสันยังคงเป็นตำนานตลอดไปสำหรับเจ้าเนียคลาสันเป็นตัวละครแรกๆนะครับที่เข้ามาในเกม Dead by Daylight ตอนปี สองพันสิบหก นะครับ และผมบอกเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ taste ดีที่สุดในเกม Dead by Daylight เอ้ยไม่ใช่พี่ครับพี่ครับผมไม่เชื่อหรอกมันอยู่ที่คนเล่นนะใช่แล้วครับมันอยู่ที่คนเล่นจริงๆนั่นแหละ